สวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะครับที่หลังจากที่ Vellfire คันนี้ได้ทำหลังคาสลูปน้ำรั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการ เปลี่ยนคอนโซลที่เหนียวที่แตกร้าว ต่อกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถ Vellfire นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีรถ Vellfire Alphard Camry Teana ที่มีคอนโซลแตกร้าวเหนียวก็สามารถถ่ายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการรื้อกันเลยนะครับนี่นะฮะ และนี่นะครับคือคอนโซลก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับก็แตกเหนียวมากๆเลยนะครับเยิ้มไปหมดแล้วครับนี่นะครับดูร่องรอยการแตกร้าวเหนียวแบบนี้นะครับแล้วเมื่อเราทำเสร็จนะครับตาแอร์บองแอร์แบ็กก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานี่นะฮะก่อนที่ทำการเปลี่ยนนะครับ ทำการเปลี่ยน คอนโซลนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูกันนะครับว่าคอนโซลที่แตกร้าวเหนียวแบบนี้เป็นยังไงนะครับนี่นะฮะสำหรับคอนโซลที่แตกร้าวเหนียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ แล้วคอนโซลที่แตกร้าวเหนียวก็แก้ไขใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะหลังจากที่คอนโซลเหนียวนะครับก็ ไม่เหนียวอีกต่อไปนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ตา Airbag เอ บี เอส นะครับก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้กับท่านลูกค้า ด้วยนะครับ และนี่ครับ before and after นะครับก่อนทำหลังทำนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะเราได้รื้อยางอัดออกนะครับแล้วเราก็หุ้มด้วย พี วี ซี เกรด A นะครับสำหรับรถ Vellfire Alphard Teana Camry นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
และแล้วรถที่เข้ามาแก้หลังคาสลูปน้ำรั่วแล้วก็ทำคอนโซลที่แตกเหนียวนะครับขัดไฟหน้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำการ เสร็จนะครับเราจะไปที่คาแคร์ เอ พลัส นะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับเพื่ออบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้ลูกค้าแบบนี้นะครับนี่นะฮะให้ลูกค้าแบบนี้ทั้งคันนะครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับรถท่านลูกค้าก็จะ ปราศจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ เชื้อโรคต่างๆนะครับก็จะหายไปด้วยเป็นตัวทรายนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับมีรถเทียน่าแคมรี่เวลไฟเอาผ่านนะครับที่มีคอนโซลเหนียวก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับเป็นที่เป็นการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ